หลังจากที่แม่แย้มพาลูกตัวเองไปทำต่างๆนานาตามที่แม่หมอบอกอะไรเรียบร้อยแล้ว อาการของแย้มก็ค่อยเริ่มดีขึ้น อาจมีตื่นขึ้นมาบ้าง แต่ก็แค่แป๊บเดียว แล้วก็หลับลึกต่อ พอเห็นแบบนี้แม่ของแย้มค่อยโล่งใจขึ้นมาบ้าง แม่แย้มที่ตื่นมาก็ตกใจที่ไม่เห็นลูกตัวเอง จึงรีบออกไปตามหาลูก ปรากฏว่าแย้มไปฟุบนอนหลับอยู่ที่หน้าร้าน แต่ครั้งนี้แค่ฟุบนอนหลับเฉยๆ ไม่ได้มีเศษเครื่องเซ่นหรือว่าแมลงวันตอมเหมือนอย่างครั้งก่อน แม่แย้มจึงอุ้มพาแย้มกลับมานอนที่ห้อง แล้วก็เช็ดตามตัวลูกตัวเอง ก่อนจะกลับไปใส่บาตรและเปิดร้าน แรกๆ ตอนที่ทำตามที่แม่หมอเขาบอก คงหมายถึงทานเครื่องเซ่นที่ไหว้ทุกวันอย่างเมื่อก่อน ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นใส่บาตรอย่างที่แม่หมอบอก ลูกค้าก็อาจจะมีหายไปบ้าง แต่พอใส่เข้าทุกๆวัน กรวดน้ำให้ทุกๆวัน เรื่องต่างๆก็ค่อยเริ่มดีขึ้นตาม ทั้งตัวแย้มแล้วก็เรื่องร้านอาหาร แม่แย้มที่เห็นแล้วว่าการทำแบบนี้มันก็ให้ผลดีได้เหมือนกัน1 เดือนผ่านไปอาการของแย้มก็ดีขึ้น ตื่นมาทำอะไรได้เหมือนคนปกติได้แล้ว แม่แย้มจึงพาแย้มไปกราบขอบคุณแม่หมอ หรือที่เขาเรียกกันว่าขอขมาแม่หมอเนี่ยแหละ
นี่เหรอลูกเอ็ง หน้าตาดูแจ่มใสขึ้นนะ แล้วชีวิตเป็นไงบ้างหลังจากที่ให้ไปทำตามที่บอก